นิทานเรื่อง วัวของยายแป้น ที่หมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา ยายแป้นเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง บ้านไม้หลังเล็กๆของเธอตั้งอยู่ริมทุ่งกว้าง มีต้นมะขามต้นใหญ่ให้ร่มเงา และคอกวัวขนาดเล็กอยู่ด้านหลัง ที่นั่นเป็นที่อยู่ของเจ้าขาว วัวตัวโปรดของยายแป้น เจ้าขาวเป็นวัวที่ยายแป้นเลี้ยงไว้หลายปี มันไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจในยามเหงา ยายแป้นมักพูดคุยกับมันเหมือนพูดคุยกับคน บางครั้งเธอยังแบ่งข้าวเหนียวให้เจ้าขาวกิน แม้จะเป็นข้าวมื้อสุดท้ายของวัน เช้าวันหนึ่ง ยายแป้นตื่นขึ้นมาเหมือนเช่นทุกวัน อากาศยามเช้าชื้นเย็นจากน้ำค้างที่ตกค้างบนใบหญ้า เธอเดินออกจากบ้านพร้อมถังฟางในมือ เพื่อไปให้อาหารเจ้าขาวในคอก ทว่าเมื่อเดินไปถึง เธอกลับพบคอกว่างเปล่า เจ้าขาว เจ้าอยู่ไหน เสียงของเธอแหบแห้งด้วยความตกใจ เธอมองเข้าไปในคอกซ้ำอีกครั้ง เผื่อว่ามันอาจจะซ่อนตัวอยู่หลังเสาคอกหรือมุมใดมุมหนึ่ง แต่ไม่มีเจ้าขาวอยู่ที่นั่นเลย รอยเชือกที่เคยผูกเจ้าขาวหลุดออกเหมือนถูกดึงแรงๆ ยายแป้นก้มดูรอบๆ เห็นรอยเท้าวัวเป็นทางยาวออกไปจากบริเวณคอก ทิ้งไว้บนดินที่ยังเปียกจากน้ำค้าง เธอขมวดคิ้วแน่น ความกังวลเพิ่มพูนในใจ หรือเจ้าขาวมันจะหลุดออกไปเอง แต่เชือกนี้มันแน่น ไม่เคยหลุดง่ายๆเลย เธอเดินตามรอยเท้าไปยังลานหน้าบ้าน รอยนั้นมุ่งไปทางทุ่งกว้างที่เชื่อมต่อกับทางหมู่บ้าน ยายแป้นหยุดยืนคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจกลับเข้าไปในบ้าน เพื่อหยิบไม้เท้าและหมวกฟาง เธอรู้ว่าวันนี้คงต้องเดินตามหาเจ้าขาวจนทั่ว ขณะที่เดินไปทางทุ่งนา เธอเจอลุงคล้อย ชาวบ้านผู้ดูแลทุ่งล่าง ลุงคล้อยกำลังต้อนวัวของตัวเองกลับเข้าคอก ยายแป้นรีบเข้าไปถาม ลุงคล้อย เห็นเจ้าขาวของฉันไหม มันหายไปจากคอกตั้งแต่เช้า ไม่เห็นเลยยาย แต่เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงวัวร้องอยู่แถวทุ่งล่าง เสียงเหมือนวัวตกใจ ลองไปดูแถวนั้นไหม คำพูดของลุงคล้อยทำให้ยายแป้นกังวลขึ้นอีก เธอเร่งเดินไปทางที่ลุงคล้อยบอก ระหว่างทาง เธอเจอกับน้าจวน ซึ่งกำลังตัดหญ้าอยู่ริมทาง น้าจวนเงยหน้าขึ้นมองยายแป้นที่ดูร้อนใจ ยายแป้น มีอะไรหรือ ก็เจ้าขาวของฉันน่ะสิ มันหายไป ไม่รู้มันหายไปได้ยังไง อ้าว วัวหายหรือ สงสัยมีคนขโมยไปหรือเปล่า เดี๋ยวนี้วัวขายได้ราคาดีเลยนะยาย ลองไปดูที่ป่าไหม เผื่อเจอรอยเท้า คำพูดของน้าจวนยิ่งทำให้ใจของยายแป้นหนักอึ้ง เธอไม่อยากเชื่อว่ามีคนในหมู่บ้านจะทำเรื่องแบบนี้ แต่การที่เจ้าขาวหายไปอย่างไร้ร่องรอยมันผิดปกติ ยายแป้นเดินตามรอยเท้าวัวที่พบจางๆบนดิน รอยเหล่านั้นพาเธอมุ่งหน้าไปทางป่าใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากทุ่งนา เธอเดินช้าลงเมื่อเข้าสู่เขตป่าที่ร่มรื่น เสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านสร้างความเงียบสงัด ยิ่งเพิ่มความกังวลในใจของยายแป้น รอยเท้าที่ตามมาหายไปตรงบริเวณลำธารเล็กๆริมป่า ยายแป้นหยุดยืนมองรอบๆ แต่ไม่มีวี่แววของเจ้าขาวหรือใครที่อาจนำมันมา เธอเริ่มเหนื่อย แต่ในใจก็ยังไม่ยอมแพ้ ข้าต้องหาให้เจอ ยายแป้นพึมพำกับตัวเอง เธอเดินลึกเข้าไปในป่าต่อไป แม้จะยังไม่รู้เลยว่าเจ้าขาวจะอยู่ที่ไหน ยายแป้นยังเดินตามรอยเท้าและเบาะแสที่พบ รอยเท้าวัวที่เคยชัดเจนเริ่มจางหายเมื่อเข้าสู่ป่าใหญ่ เสียงนกร้องระงมอยู่เหนือยอดไม้ ขณะที่ลำธารเล็กๆไหลเอื่อยอยู่ข้างทาง ยายแป้นหยุดพักหายใจ พลางใช้ไม้เท้าช่วยพยุงตัว ขณะก้มมองพื้นดิน เธอเห็นเศษหญ้าที่เหมือนถูกเคี้ยวคายทิ้งไว้ นี่คงเป็นเจ้าขาวแน่ๆ เธอเดินตามร่องรอยไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่าจะพบวัวตัวโปรดที่รออยู่ไม่ไกล แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า ความเงียบสงัดรอบข้างกลับทำให้ใจเธอหวั่นไหว บางครั้งเธอได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้หัก แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่พบอะไร ไม่นาน เธอเจอกระท่อมเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่า กระท่อมดูทรุดโทรมเหมือนไม่มีคนอยู่อาศัยมานาน แต่เมื่อยายแป้นเดินเข้าไปใกล้ เธอกลับพบรอยเท้าวัวอยู่รอบๆกระท่อม พร้อมร่องรอยของเชือกขาดที่ทิ้งไว้ หรือว่าใครบางคนพาเจ้าขาวมาที่นี่ เธอเริ่มลังเลใจ แต่สุดท้ายก็กล้าก้าวเข้าไปใกล้กระท่อม ประตูไม้เก่าๆเปิดแง้มไว้เล็กน้อย ยายแป้นมองลอดเข้าไป และต้องตาโตด้วยความตกใจ ภายในกระท่อม เธอเห็นเจ้าขาวถูกมัดไว้กับเสากลางบ้าน มันส่งเสียงร้องเบาๆเมื่อเห็นเธอ เจ้าขาว เจ้าอยู่ที่นี่จริงๆ เธอรีบเข้าไปแกะเชือกที่มัดวัวไว้ แต่ยังไม่ทันจะปลดเชือกได้หมด เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง ยายแป้นหันขวับและพบกับชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู ชายคนนั้นคือน้าเพียร เจ้าของคอกวัวใหญ่ที่อยู่ใกล้บ้านของเธอ ใบหน้าของเขาดูตึงเครียด และไม่พอใจที่เห็นยายแป้นอยู่ในกระท่อม เอายายแป้น มาทำอะไรที่นี่ล่ะ วัวตัวนี้ของข้า ของเจ้างั้นหรือ เจ้าขาวเป็นวัวของข้า มันหายไปจากคอกเมื่อเช้า เสียงของยายแป้นหนักแน่น เธอจ้องหน้าน้าเพียรอย่างไม่หวาดกลัว น้าเพียรดูอึกอัก ก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงแข็ง วัวตัวนี้เดินหลงมาที่นี่เอง ข้าแค่เอามันมาพักไว้ก่อน ยายแป้นไม่เชื่อคำพูดนั้น รอยเชือกที่มัดเจ้าขาวแน่น และร่องรอยที่ดูเหมือนตั้งใจล่อลวงมันมา ทำให้เธอมั่นใจว่าน้าเพียรตั้งใจพาเจ้าขาวมา ถ้าเจ้าขาวมันเดินหลงมา เจ้าก็ควรพามันกลับไปส่งที่บ้านข้า ไม่ใช่เอามันมามัดไว้แบบนี้ น้าเพียรไม่มีคำตอบในทันที เขาดูเหมือนกำลังคิดหาข้อแก้ตัว ยายแป้นไม่รอช้า เธอแกะเชือกของเจ้าขาวจนเสร็จ และดึงเชือกนั้นไว้ในมือ ถ้าเจ้ายังมีศักดิ์ศรีพอ อย่าได้คิดแตะวัวของข้าอีก ยายแป้นพูดด้วยเสียงเรียบ แต่หนักแน่น เจ้าขาวเหมือนจะรู้ว่าตัวเองปลอดภัย มันส่งเสียงร้องเบาๆ ก่อนเดินตามยายแป้นออกมาจากกระท่อม ทิ้งให้น้าเพียรยืนมองด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอับอาย เมื่อออกมาจากป่า ยายแป้นหันกลับไปมองกระท่อมเล็กๆอีกครั้ง พร้อมรำพึงกับตัวเอง ข้าไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านแท้ๆที่ทำเรื่องแบบนี้ เธอตัดสินใจกลับบ้านพร้อมเจ้าขาว และในใจของเธอก็เริ่มมีคำถามมากมาย ว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรให้คนในหมู่บ้านรับรู้ถึงความจริง หลังจากพาเจ้าขาวกลับมาถึงบ้านในตอนเย็น ยายแป้นรู้สึกโล่งใจที่ได้วัวตัวโปรดกลับมาอย่างปลอดภัย แต่ในใจก็ยังคงมีคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ การที่น้าเพียรล่อลวงวัวไปเช่นนั้น ทำให้เธอสงสัยในเจตนาที่แท้จริงของเขา ในเช้าวันรุ่งขึ้น ยายแป้นออกไปที่ลานกลางหมู่บ้าน ที่นั่นเป็นที่ที่ชาวบ้านมักรวมตัวกันเพื่อตั้งวงพูดคุย เธอเดินไปพร้อมกับเจ้าขาว ซึ่งตอนนี้สะอาดสะอ้านและดูสดใส เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อชาวบ้านเห็นเจ้าขาวเดินตามยายแป้นมา พวกเขาก็ต่างมองด้วยความสนใจ อ้าว ยายแป้น เจ้าวัวตัวนี้ไม่ใช่หายไปหรอกเหรอ ทำไมกลับมาแล้วล่ะ ใช่ ข้าก็ได้ยินว่ายายออกไปตามหามันทั้งคืน เจอที่ไหนล่ะเนี่ย ยายแป้นยืนหยัดตรงกลางวงล้อมของชาวบ้าน เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เจ้าขาวหายไป รอยเท้าที่เธอตามไปจนถึงป่า และการพบวัวของเธอที่ถูกมัดไว้อยู่ในกระท่อมร้าง เมื่อเล่าถึงตรงนี้ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นในกลุ่มชาวบ้าน หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงความเกี่ยวข้องของน้าเพียร ข้าพบว่าเจ้าขาวของข้าถูกมัดไว้ในกระท่อมกลางป่า และคนที่ข้าพบที่นั่นก็คือน้าเพียร ชื่อของน้าเพียรทำให้ทุกคนเงียบลงทันที หลายสายตามองไปทางน้าเพียร ที่ตอนนั้นกำลังเดินมาพร้อมกับสีหน้าที่ดูไม่สบายใจ เขาหยุดยืนอยู่ไม่ไกลจากกลุ่มชาวบ้าน นี่ยายแป้น ข้าไม่ได้ตั้งใจจะขโมยวัวของเจ้า ข้าแค่เห็นมันเดินหลงมา เลยพามันไปพักไว้ที่กระท่อมเท่านั้น เสียงของเขาดูเหมือนพยายามแก้ตัว แต่ชาวบ้านที่ได้ฟังเรื่องราวต่างไม่เชื่อคำพูดของเขา บางคนเริ่มพูดขึ้น แต่วัวมันมีรอยมัดแน่นขนาดนั้น เจ้าจะบอกว่าล่ามไว้เพื่อพักเฉยๆได้ยังไง ป้าผ่องเอ่ย ใช่ แล้วทำไมไม่รีบบอกยายแป้นตั้งแต่แรก ปล่อยให้เขาตามหาทั้งคืนแบบนี้ ลุงเดชเสริม น้าเพียรอึกอักก่อนจะเงียบไป ยายแป้นจ้องหน้าเขาด้วยสายตาที่สงบ แต่แฝงไปด้วยความผิดหวัง ข้าไม่อยากรู้ว่าเจ้ามีเหตุผลอะไร แต่ข้าอยากให้เจ้าจงจำไว้ วัวของข้าไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยง แต่มันเป็นเหมือนครอบครัวของข้า คำพูดของยายแป้นทำให้ชาวบ้านหลายคนพยักหน้าเห็นด้วย บรรยากาศในกลุ่มเริ่มเปลี่ยนไป ทุกคนเริ่มวิจารณ์การกระทำของน้าเพียร และพูดถึงความไม่เหมาะสมของสิ่งที่เขาทำ น้าเพียรในที่สุดก็ถอนหายใจยาว ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ข้าขอโทษ ข้าเห็นว่าวัวตัวนี้แข็งแรงดี ข้าคิดว่าถ้าข้ามีมันในคอก คงช่วยเพิ่มรายได้ให้ข้าได้ ข้าไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเจ้าเลย ยายแป้น ยายแป้นไม่พูดอะไรต่อ เธอหันไปลูบหัวเจ้าขาวที่ยืนอยู่ข้างๆ ก่อนจะบอกชาวบ้านว่า เรื่องนี้จบลงแล้ว และเธอขอแค่ให้เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีก หลังจากวันนั้น น้าเพียรเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เขาเลิกมองหาโอกาสเอาเปรียบผู้อื่น และเริ่มช่วยเหลืองานของชาวบ้านมากขึ้น ส่วนยายแป้นก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมกับเจ้าขาว ยังคงเป็นเพื่อนคู่ใจของกันและกัน เรื่องราวของวัวที่หาย และความผิดพลาดของน้าเพียร กลายเป็นบทเรียนที่ชาวบ้านต่างพูดถึง และทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์และความไว้ใจกันในชุมชน จบบริบูรณ์